เพจพี่สำลีกับน้องถุงเงินสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มื้อนี้ดาสิมาเฮ็ดแซนด์วิชโบโลน่าให้พี่แป้งกินไปโรงเรียนเนาะจ้า แม่ก็สิเฮ็ดเอ่อทั้งหมดสี่ชิ้นจ้า ตอนแรกแม่ก็ว่าสิเฮ็ดสี่ชิ้นให้พี่แป้งกิน คันพี่แป้งกินบ่เบิดก็สิเหลือไว้ให้พ่อกับแม่กินกับกาแฟจ้า แต่ผิดคาดจ้า พี่แป้งกินหมดทั้งสี่ชิ้นเลยจ้าพี่น้อง <laughs> เลาแซ่บหลายจ้า เลามักกิน ก็วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดแบบเรียบง่ายนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเลยจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังขนมปังดาก็บ่ได้เอาไปปิ้งเอาไปอบอิหยังจ้า เป็นขนมปังยี่ห้อดังนั่นล่ะจ้า เป็นธัญพืชเพื่อนๆก็รู้จักดีเนาะ มีบ่กี่ยี่ห้อดอกขนมปังเรา แล้วก็โบโลนาโบโลนานี่ดาเอาไปเวฟก่อนเด้อ ดาไปเวฟจักหน่อยจักหนึ่งนาทีจ้า ความร้อนก็เพื่อนๆก็กะเอาจ้า เวฟพอมันสุกนะจ้านี่กำลังหอมๆพอดีเลยจ้าเพื่อนๆ แล้วดาก็สิใส่ขนมปังทามายองเนสจ้าเฮ็ดแบบง่ายๆเนี่ยจ้าแค่ทามายองเนสทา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 จ้าทาให้ทั่วเรามักมักมายองเนสใส่หลายๆเราก็ทาหลายๆเลยจ้าบ้านนี้มักแบบฉ่ำๆจ้าดาก็สิทามายองเนสหลายจักหน่อยจ้าพี่น้อง ทาแบบฉ่ำๆไปเลยจ้า เวลาเรากินมันก็จั่งสิเป็นแบบนัวๆมีรสชาติเนาะจ้า พี่แป้งก็ลงสงสัยเลาสิกินเพลินจ้า กินหมดสี่ชิ้นเลย ตอนแรกแม่คิดว่าเอ้ยลูกคือสิกินบ่หมดดอก เลากินเพลินจ้า สี่ชิ้นไม่เหลือเลยค่ะ <laughs> เอ็นดูลูกสาว เลามักกินแบบนี้จ้าพี่น้องน้องแป้งเนี่ยจ้าเฮ็ดกินให้ลูกไปโรงเรียนกินไปโรงเรียน เพื่อนๆดาสิไอ้ออกนอกแซนด์วิชแป๊บหนึ่งเด้อ สิพากย์เสียงออกนอกแซนด์วิชแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆดาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆหลายคนน่ะ ดาเห็นเพื่อนๆใส่เพลงอยู่เด้จ้าเพื่อนๆ ดาจะบอกว่ามันติดลิขสิทธิ์เด้อ อย่าฟ้าวใส่เถาะถ้าเรายังบ่ผ่านน่ะจ้า รอให้เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นก่อน สิใส่บ่ใส่ก็จั่งว่าอีกเที่ยหนึ่ง หรือว่าบางท่านอาจจะเห็นเพิ่นใส่เพลง เพิ่นอาจจะไปศึกษามาแล้วว่าเพลงนี้ใส่ได้ เพลงนี้ใส่บ่ได้จ้า เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ เพลงนี้บ่ติดลิขสิทธิ์จั่งซี้แหมจ้า เขาเจ้าก็เลยกล้าใส่ หรือบางทีเพิ่นอาจจะได้รับคำเชิญในการใส่เสียงเพลงจ้า เราก็บ่รู้นำเพิ่น ทางที่ดีน่ะ เราเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ เราอย่าฟ้าวไปใส่เสียงเพลงเด้อจ้าเพื่อนๆ ด้วยความรักและหวังดีกับเพื่อนๆ ดาบ่อยากให้เพื่อนๆน่ะเหนื่อยเปล่าเสียเวลาฟรีจ้า ถ้าเราสิมาเพื่อสร้างรายได้ใน Facebook เนาะ เราก็อย่าฟ้าวใส่เพลงให้เลาให้เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปก่อน เราจั่งว่ากันอีกเที่ยหนึ่งจ้า ดานี่ก็ลบไปหลายคลิปแล้วเด้อจ้า แต่แรกๆเฮ็ดใหม่ๆน่ะบ่รู้เรื่อง ทั้งใส่แอป อั่น คลิปที่มีแอปลายน้ำของแอปสีดำ ทั้งอิหยังยอดวิวสูงสูง ดาลบทิ้งหมดเลยจ้าพี่น้อง ดาลบแบบบ่เสียดายเลยจ้า เพราะว่าเราตั้งใจมาเพื่อสร้างรายได้เนาะจ้าพี่น้อง กลับมาที่แซนด์วิชเราจ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า ทามายองเนสฉ่ำๆจ้า เพื่อนๆลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ง่ายๆจ้า บ่มีหยังมีแต่ปาดกับทาจ้า เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ ทานกับกาแฟก็อร่อยจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ฮักแพงกันไว้เด้อจ้าพี่น้อง